สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องเป้อาร์ม channel นะครับ วันนี้ วันที่สิบสามเมษายนนะครับ พวกเขา ได้ พากันมา หยุดสงกรานต์นะครับ มาเบิ่งไอ้เป้ครับ ที่พากันเปิดเครื่องเสียงครับ ถือโอกาสเอาเครื่องมาลองนะครับ หลังจากที่หยุดห่างหายไป เป็นยังไงครับนี่ครับไอ้เป้เพิ่นไปทำงานของเขตว่าเพิ่นนูตมานะครับ ไปไปต่อต่อที่เบิ่งน้ำ
เครื่องอยู่ประมาณสาย
เนี่ย ไปแล้ว นี่ครับพวกห้องกันสีอันนี้ห้องกะงุ่มไว้นะครับ
ตาบ่
นี่ครับ นี่นะครับ
ปักตามตา
นี่ครับนี่เป็นของไอเป้นะครับอันนี้แอมนะครับ อันนี้ของผมครับมัน เดี๋ยวมาเบิ่งไอเป้มันต่อนะครับ นะครับไอเป้เอาปลั๊กไฟลงมานะครับ อันนี้ว่าท่านได้ใส่งานนะครับมือหนึ่งครับ
ใช่บ้างใช่บ้าง
ยัง
มาถึง
เดี๋ยว เข้ากับสิพากันต่อนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้า มาติดตามพวกเขานะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ถึงอยู่ว่าเฮ้ยนี่ สายนี่ สั่นแท้
มากมันบ่ยาวบ่ สุดแล้ว
ฮะ สุดหรอบ่
สุดแล้ว
คือสั่นแท้บ่บ่บ่มีปากอีกบ่
มันต่อเราไปเสียบเราไปอันนั้นเบิดแล้ว
เอาครึ่งปากกูมามึงรีบไปเถอะมันเหงาเหงาคือยังเหงาอยู่
พักตัวไหน
ปากพวกนี่
ถอยรถมา
เออลองครึ่งมาเบิ่ง เอาออกมาครึ่งเบิ่งนี่มันเหงาเติบอยู่
มันยาวอยู่ตัว มัน
นี่เถิงอยู่เถิงอยู่ เสียบไว้แท้
เพราะฮะ
เสียบไว้แท้
เพราะ
ปล่อยเฝ้าขึ้นไป อย่าไปเปลี่ยนสีต่อนะครับ เช็คยังไงเนี่ย เพิ่มกับบ่หูคือกัน
ตัวนี้ถึงบ่
บ่รู้ ต่อบ่
บ่ถึง
บ่ถึงเอาตัวนี้มาเสียบนี้
มันขวางหลายแท้
พาโดนมาอีกบ่
แม่น
มันสิไก่พอด้วยกูว่ามันสิบ่มีทาง
เป็นหยัง
ฮะ
ถอยมาอีกหอนนี่
อ่ะคือไว้ ท่านได้สต็อปเลย โอเคครับให้ยีพากันต่อครับตอนนี้ อันนี้ใช้ยังก่อนใช้แอมบ่
พาวเวอร์พาวเวอร์
แกะแกะหมดนี่ก่อน นี่ครับมาเบิ่งครับหลังจากเขานี่เครื่องบ่ได้เปิดอีดีนะครับเบิ่งฝุ่นครับนี่ครับ เบิ้งครับ ฝุ่นเป็นฝุ่นครับ เอาเอาเอาใจเย็น ไม่กับว่ามีทานอ่ะคิดว่า
เสียว
แต่ไม่แห้งครับ
<laughs> สนิมขึ้น
คายครับใครจะยิ้มขืนไหมยังเลย
มัน
คายนะครับคาย สนใจติดต่อครับ
หายหรอ
<laughs> ทักเฟซมาครับ ขายครับขายขาย ขายแม่มันเบิดเลย นี่ครับ นี่ครับ ตู้เสียงกลางผมก็ได้สั่งเวยไปหนึ่งตู้นะครับกับแอมตายครับถือฝนครับ ตู้ตัวนี้บ่ตายนะครับ ใครอยู่บ่ตาย อันนี้ออเดอร์โคก เออยังหน่อยเกิดดราม่ากันอีกเลย เป็นยังคือเอาตู้ออเดอร์โคกกับบีบีไปเทิร์นกันแถวอีก ยากอีกแล้ว
เอาไปใส่วะเขาไปนั่งกินอยู่ใส่
แค่วันนี้
วะ
กูว่าหันเขายังสี่
ฮะ
มาเทื่อจากนาง
มันยัง
หันหันหมอนนี่เขานั่งขาง เข้าใจบ่
ที่จะนั่งกันเลย
นั่งเล่นไปดิ นะครับเดี๋ยวผมต่อแล้วครับพากันมาเบิ่งอีกครับ
ของที่เขียวนะ ป้าป้าป้าจะแต่ง
ลูกลูก
นั่นน่ะลงมาลงมาอยู่ถือไว้
มาลงมา อย่าโดดอย่าโดดเดี๋ยวมันจะเจ็บนี่ลงมานี่มานี่มาให้นี่ เออลงมาไปไปเรียนอยู่แค่
ต่อที่ไหน
ต่อที่ละถ่ายคลิปเนาะ
ไปยังตอนนั้นไป
เอา นี่ครับแอมเฮาครับสุดยอดเลยครับ นี่สนใจติดต่อครับแปดพันครับ
แปดพันครับ
เออ ของอยู่บนครับมารับมาเลย นี่ครับยังใหม่ๆอยู่นี่
ครับ นิ้วเดียวก็ได้ครับ
เบาครับเบาน้ำหนักเบา
นี่ครับ นิ้วเดียวก็
ตัวนี้เป็นที่เอกสองพันสี่นะครับ เอาไปเถิดน้องกูนะ เบาดีเนาะโอ้สบายเลย มีสวิตช์จริงออกงานง่าย นี่
มันจะมาสอดกันหมดเลย
บดูดอก
ฮะ
เอาหนังที่มาห่วง
เอาอย่าง
กันอย่างมัน
ผ้าข้องห่องกูอยู่ไหนวะ
ผ่านก็ได้มาห่วง ปากมันนะ ผีเอาไว้ข้างใน นี่ครับห้องสีต่อครับจะเฮ็ดจังไดนะบ่จักเห็น ถ้าเบิ่งจานเปกันเห็นนะครับ
ยังไงนะ
นะ
เงา
ก็เอาก็เอาปลั๊กแอมมาไว้เทิงๆนี่ก็ได้เออ จะเทิงบ่ เออจากนี้ นี่ครับ เมนเอา แอล อาร์ มาเข้า อี คิว นะครับทั้งลุม นี่
โอ้อยู่ไกลเลย
เอาออกจากขอบซะก่อนนี่ เออเอา ถึง นี่ครับ L
เอาก็ของกันนะเฮ้ย
<laughs> สูตรได้ก่อนนี้เนาะ เออ ได้ปะ
ติดตาม
อันน่ะตัวลีดเออโอเค
แล้ววะ
เดี๋ยว
ไม่
นั่นอยู่ในหันหัวนะ
ยัง ไม่ไปต่อบ่
บ่
โอ้ย
กูถอดออกเบิดอ่ะ อันนี้ไว้นี่ นี่ครับแอมพวกนี้ล่าง ล่างซ้ายสัญญาณเนาะครับ
อันใดไหนนะ
อันนี้ซ้ายอ่ะนะซ้ายลำโพงเออ พวงไว้นะก่อน
เดี๋ยววะ
เออ
จักสาย
หันก็ได้ตัวนี้ซ้ายสันๆนี้ก็ต่อวาง อี คิว กับอันนี้ หาเบิ่ง อี คิว กับคอร์ดนะ ข้างลมอ่ะเออ
ไปละ
บ่มันมีโมโหนี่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  นี่
เดี๋ยว
เออ
อีคิวไปหาคอร์ด
เออ พวกวงจานเปครับบ่ได้ต่อเครื่องครับ
เขาเพิ่งมาหน้ามาต่อ
อ๋อ
จำว่าอะไรนะ
ได้แล้วยังสิจำบ่ได้
ได้ละ อี คิว อ่านเห็นบ่
เอาหัวทางนี่ล่ะ หันกันเถิงเออเออ เออ
ตอนนี้ค้างยังค้าง L
ข้างเอล คอร์ดเท่ากับว่าธรรมดานะครับ
ตอนนี้วะไม่ได้เจอวะ
เออ นั่นน่ะบ้านเล่นเจอ ทางลง นี่อ่ะ
ได้นะ
นี่นี่ ช่อง เออ เดี๋ยวเบิ่งตอน
ท้ายถึงหมดแล้ว
ต่อแล้วกันครับ